อ่าไม่เชื่อเดี๋ยวนะไม่ดูนะ นี่ไง
มีด มีดยาว
โอ้ยโอ้ยอะไรคนเลย
<laughs>
ขบวนการห้าสี เออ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 โอ้โหไม่ตายเลย โอ้ยก็สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Filter Gaming เกม Free Fire ไฟฟรี
วันนี้ครับพาไปดูกิจกรรม สายฟรีนะครับ ประจำเดือนต้นเดือนพฤษภานะ กิจกรรมฟรีใส่สุดให้หลุดโลกนะครับ โอเค ก็มีช่วง ยี่สิบเก้า เมษายนถึง แปด พฤษภานะครับ มีชุดฟรี ก็มีลงเล่น สามสิบ นาที ได้หนึ่งโทเค็น หกสิบ นาทีได้สามโทเค็น เล่นครับแลน นี่เล่นครับแลนได้สองโทเค็น แล้วก็ล็อกอินได้หนึ่งโทเค็นนะครับ แล้วก็เอามาแลกนี่กิจกรรม
นี่ซึ่งผมที่ผมอยากได้ตัวชุดนี้แหละ
นี่ชุดเท่
ผมอยากได้มันเหมือนเป็นเน็ตนะแต่มันไม่ใช่เน็ตเพราะมันมีรูปหัวใจอยู่ตรงนี้
ชุดสัญญาณแรง นี่แล้วก็มีรถด้วยนี่ รถบิ๊กฟูส
ใช่แล้ว
แล้วก็มีอะไรชุดตัวนี้ก็ชุดงงๆนี่
มันมันเหมือนชุดเตรียมลูกเต๋าอะไรบางอย่างอะ
อืม ชุดเท่นะ
แล้วก็มีนี่หัว
อืม
หัวเหมือนมันมันมีมันมีแบบ
อืม
นี่ทุกคนตรงนี้นะมันคือแบบ ผมที่กุ้งไว้ว่ายน้ำมันคือลูกกรุ้ง
โอเคก็เท่เนาะ
แล้ว
แล้วก็มีนี่ทีเด็ดเลย วันที่เจ็ดพฤษภาถึงแปดพฤษภานะครับ
โอ้กระหลำ
สองวันเท่านั้น ล็อกอิน รับบัตรครับแรงครับ เล่นสามเกมรับบัตรสร้างห้อง แล้วก็เล่นสามเกมรับไปเลย บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ
เป็นชื่อนั่นเอง
ที่ทุกคนอยากได้ครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ
โกโกวาที่ทุกคนอยากได้
ก็เจ็ดแปดพฤษภานะ อย่าลืมนะ
ผมว่ามีคนหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมรู้จักทุกคนเห็นคนที่ผมจิ้มไหม
อืม อืม
ผมรู้จัก
ใครอ่ะ
อ้าวปักดูหน้าเขาดิ
ก็อันนี้ไง สไป เอส พี ดี ไง
เออโอ้ยจริงๆสีผมเขาไม่ใช่อย่างนี้หรอกสีผมเขาน่าจะเป็นสีอื่น
เออ เออ
สีฟ้า
โอเคนี่นะกิจกรรมหลักๆ อาทิตย์แรกของเดือนพฤษภา โอเค เดี๋ยวมันมี โหมดใหม่มานะครับ เดี๋ยวพาไปดูซอมบี้นะครับ โหมดซอมบี้ เปิดให้เล่นนะครับ ยี่สิบเก้า เมษายน ตั้งแต่ สิบโมงนะครับ ถึง สิบสาม พฤษภา ตีสี่นะครับ โอเค ลองมาเล่นได้ก่อนนะ อ้าว เข้าไป โหมดซอมบี้เลย
ซึ่งแบบนี้สัก
วันนี้มาลุยโหมดซอมบี้กันนะ
ซึ่งแบบนี้คือสามารถเล่นได้หลายคนเลยนะ ถ้าแบบเวลาใครเนี่ยเวลาเราเข้ามามันจะมีให้เลือกอย่างนี้ ซึ่งผมได้เลือกเป็น อี เอ็กซ์ พี นี่จุดสีแดงแปลว่าซอมบี้โอ้โหซอมบี้ อ่ะก่อนเราลงมาได้เลือก skill ทุกคนคราวนี้มี skill หงอคงผมมี skill หงอคงไปเลย นี่เรามีหงอคง เราจะลงเราแต่เราจะไม่ลงหนในกานะทุกคน เราจะลงตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้ซอมบี้เยอะนะ เฮ้ยผมจะมีคนลงกับเราหนึ่งคนเนี่ย โอ้จริงด้วยแต่ซอมบี้โคตรเยอะเลยตรงนี้ เราไม่ได้ตายเพราะคนหรอกแต่ตายเพราะซอมบี้ก็เป็นไปได้นะ เนี่ยตอนที่เราลงมาเนี่ย มันจะมีมีดให้เราเลย ซึ่งมันจะมีมีดแบบตัวให้เราแล้ว ตอนนี้คือ เฮ้ยผมเห็นคนละ ตายไปซะ เฮ้ยผมเจอคน เจอคน หัวแตก ไอ้วอง โอ้ทุกคนตรงนี้ซอมบี้เยอะมากเฮ้ยซอมบี้อ้วนยิงยิงยิง
หัวดิหัวดิ
โอ้โหอ้วนอืด
โอ้อึด อึดจัด
ซอมบี้อ้วนคืออืดจัดแต่ซอมบี้ปกติทั่วไปโดนหัวเม็ดเดียวก็ตายแล้วนะ นี่แม่ซอมบี้ซอมบี้ปกตินี่คือโดนหัวเม็ดเดียวตายนะ
เอานี่สองตัวเลยซอมบี้
เฮ้ยไอ้ตัวนี้ตอนนี้มันปาพิษ มันถือปลาพิษอยู่มันกำลังจะปาพิษ ลากหัวดิโอ้โหมันเฮ้ย เออหัวเต็มเต็มหัวเต็มเต็ม เออทำไมมันไม่ตายสักทีทุกคน ยิง
ยิงหัวไม่ออกไม่ล็อกหัวก็ยิงตัวก็ได้
มันต้องล่าอย่างเดียวอ่ะมันถ้ามันสโคปมันไม่ได้อ่ะ เออซอมบี้อุ้ย
โอ้โหซอมบี้อ้วนตายยากอยู่นะ
ซอมบี้อ้วนเดี๋ยวเวลามันตายมันจะมีแสงสีเขียวเนี่ยอย่าไปเข้านะไม่นั้นเลือดเราลดนะ ตอนนี้คือทุกคนเลือดดิ ไม่ได้โดนโดนซอมบี้กัดปะเนี่ยน่าโดนซอมบี้กัดผมอยากให้เกมนี้เวลาแบบเราโดนซอมบี้กัดแล้วตายเนี่ยผมอยากให้แบบ เราแบบเหมือนโดนเชื้อกัดอะทุกคนแล้วกลายเป็น ซอมบี้ตายทุกคนเราสามารถควบคุมได้อันนี้สนุกมากเฮ้ยทุกคนซอมบี้
มีคนด้วยนะ เมื่อกี้วิ่งเลยนั่น
โอ้โหแล้วซอมบี้มันจะไปไต่บนเขา เฮ้ย ว้าว อู้มีหลาย skill มากเอาเป็นอันนี้แล้วกันลูกูเอต้า อุ้ยบนนี้เอ้ยตรงนี้ซอมบี้เยอะเลยนี่แน่ เฮ้ยทุกคนผมเจอซอมบี้ถือขวาน ยิงเลยนี่แน่นี่แน่ ซอมบี้ถือขวานนี่แน่นี่แน่ โอ้ทุกคนซอมบี้กินกระสุนปืนไปเยอะมาก
อืม
ตอนลงเขาก็ต้องเจอซอมบี้กันแล้ว เฮ้ยเหมือนข้างล่างจะมีคนนะตอนนั้น ตาย
มีซอมบี้มีทั้งซอมบี้มีทั้งคนนะ ก็ต้องระวังคนด้วยนะ เนี่ยคนเหลือสิบแปดคนเนี่ย
คนนี่อันตรายกว่า เฮ้ยคนมันสู้กับบอสซอมบี้ป่ะนั่น ใช่ทุกคนคนตัวเมื่อกี้ที่ผมยิงเนี่ยมันคือบอสซอมบี้ยิงบอสซอมบี้เลยนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหโคตรถึกบอสซอมบี้โคตรถึก ยิงบอสซอมบี้ไม่ตายเลยโอ้โห บอสซอมบี้โคตรโหด
ค้างป่ะนั่น
ไม่ได้ค้างหรอกมันไม่ตายเลยบอสซอมบี้
เออ
โอ้ทุกคนดูกระสุนปืนที่
เลือดเท่าไหร่ไปเนี่ยเลือดเป็นพันอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายกระสุนปืนหมดแล้วเนี่ย เออ เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
อืม เดินมาหาเราด้วย
เออมันแค้นเรามันยิงเรายิงมันไงมันมันแค้นเรา เออกว่าจะตายได้บอก
อ่าต้องยิงหัว
เออจริงๆเราก็ยิงหัวเป็นหลายเม็ดแล้วนะป๊า อุ้ยทุกคนดูบอสซอมบี้ที่มัน drop ของดิมัน drop แต่ของดีๆ
อืม
ไอ้บอสซอมบี้อ่ะนั่นการฆ่าบอสซอมบี้นี่ไม่ไม่สูญป่านะฆ่าไปก็ได้ของดีมา ทุกคนระวังนะซอมบี้อ้วนเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้มันเยอะ ดูดิดู นี่ เฮ้ยบอสซอมบี้วิ่ง เอ้ยไม่โดนเกือบตาย ทุกคนตัวทุกคนรู้ไหมว่าตัวนี้มันปาพิษเห็นไหมเห็นที่มันกำลังถืออยู่ไหมมันคือปลามันคือพิษ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปามาสักทีสิ ปามา ปามาดินี่เห็นไหมมันจะปาพิษมา
อืม
เราต้องระวังนะตัวนี้นี่ แต่ตัวอย่างนี้ไม่ถึกมากนะ ไอ้ซอมบี้ถือขวานเนี่ยระวังหน่อยนะมันวิ่งเร็ว อ่าเดี๋ยวไม่ทุกคนไม่เชื่อว่ามันไม่วิ่งเร็วนะเดี๋ยวไม่ดู มาจัดการหน่อยดูดิมันวิ่งเป็นด้วย มาฆ่าหน่อย โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันวิ่งเร็ว
อืม
แต่ตัวอย่างนี้นี่คือฆ่าง่ายมากเพราะว่ามันไม่ใช่ซอมบี้ที่ถึกทนเลยขนาดนั้น ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าซอมบี้มันมาอยู่ในตอนที่เรากำลังสู้คนเนี่ย ถ้ามันมาลอยหลังเราเนี่ยยิ่งเป็นบอสซอมบี้เนี่ยยิ่งอันตราย แต่ผมไม่เคยโดนซอมบี้ฆ่านะ เอ้ยอุ้ยตรงนี้มีซอมบี้หลายตัวเลยเอ้ยซอมบี้ปลาพิษ เอ้ยมันยิงเรายิงเป็นเม็ดหนึ่งมันแค้นปะนั่น แค้นสิ แต่ที่สำคัญคือเราหงอคงนะมึงมึงหนึ่งสิแย่มึงมึงมึงเหรอสิแย่ ผมไม่ซนหงอคงมึงมึงมึงเหรอสิแย่มึงมึงมึงเหรอสิ โอ้ยอันนี้บอสซอมบี้ ไม่โอ้ยมันมีสพีมด้วยบอสซอมบี้ ทุกคนอยากเห็นการโจมตีของบอสซอมบี้ไหมไม่ได้ใช้ขวานในการ เออในการกระทืบมันนะในการสู้เรา อ่าไม่เชื่อเดี๋ยวนะไม่ดูนะ นี่เห็นไหม
มีดมีดยาว
โอ้ยโอ้ยเราได้คนเลย
<laughs>
ขบวนการห้าสี เออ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  โอ้โหไม่ตายเลย โอ้โห มันมันมันไม่ใช่เป็นใจกับเราแล้วเลนโซนก็มาอีก ยิง เออวอซอมบี้ตาย เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งรู้ ถ้าเราเอา skill ซ้ำอ่ะเอา skill ที่เราใช้มาทุกคนมาตามเกียรติด้วย อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเราใช้
เออ
ถ้าเราเลือก skill ซ้ำอ่ะมันจะอัปเกรด
อืม
โอ้บอมถ้าซอมบี้ ผมบอกได้คำเดียวว่าถ้าบอสซอมบี้ฟันผมได้นะคือผมตายแน่นอน เดี๋ยวเราเลือก skill โอ้โห ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสซอมบี้ ทุกคนดูนะถ้าสกล
ยังไม่เจอคนเลย
เออเจอเมื่อกี้สามคน เอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้กับซอมบี้อ่ะ ถ้าเรายิงซอมบี้เราได้ damage ด้วยนะทุกคนซึ่ง damage ได้เยอะมากเรา ผมพกกระสุนปืน เอ เค ไปเอ้ย เอ ซี แปดสิบไปเยอะๆเลยดีกว่างี้ก็ได้ใช้งานครับ อุ้ยมันมันคู่หูกัน พี่อ้วนนี่คือตายง่ายยากมาก เอ้ยพี่อ้วนวิ่งพี่อ้วนวิ่งพี่อ้วนอยู่นะพี่อ้วน โอ้โหพี่อ้วนโคตรเร็วพี่อ้วน เออพี่อ้วนโคตรเร็วเลย ล่างเหมือนจะมีคนนะ
มีคนขวา
โอ้โห โอ้โหบอสซอมบี้มาอีกแล้วว้าว
ระวังคนก่อนนั้นนะยิงคนก่อน
โอเคโอเค ใช่เราต้องยิงคนก่อน
เดี๋ยวมันยิงเราตายคน
แต่ซอมบี้เดี๋ยวมาเยอะเกินมีทั้งปลาพิษมีทั้งระเบิดตัว
ซอมบี้จะเป็นลูกเล็กๆนะส่วนคนจะสี่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
ไม่มันคือ ซอมบี้ไม่ทำให้มันไม่ทำให้คนตายหรอกแต่มันจะเป็นคนป่วน โอ้โหซอมบี้วิ่งเข้าใส่เลย ซอมบี้ธรรมดาวิ่งเข้าใส่อย่างนี้ ตายให้หมด
โอ้โหมาเป็นแถวเลยครับ
เฮ้ยป้า บอสซอมบี้มันหายตัว ยังไม่ได้ฆ่ามันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
มันหายตัว ทุกคนดูดิมันเดินโคตรพร้อมเพรียงกันอะไอ้ซอมบี้ปลาพิษอะ มานี่ก่อนผมขอเคลียร์คนก่อนได้ไหมค่อยเคลียร์ซอมบี้โอ๊ย หมด skill มันต้องไม่มีวิชาให้นะแต่ผมเอ้ยคนคน หัวแตก หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ แต่คือ ซอมบี้มันต้องไม่เปลี่ยนเป้าหมายไปเฮ้ยแต่ซอมบี้มันจะดีอย่างหนึ่งนะทุกคนเวลามันเจอคนอ่ะมันจะบอกตำแหน่งเราได้เลยอ่ะ เฮ้ยเจอกอตตี้ ชนะแล้ว นี่เฮ้ยเฮ้ยไปมาดิ โอ้ มาดิผมไม่มีเลือดอ่ะผมไม่มีวันตายอ่ะไม่มีเลือดอ่ะเอาดิ ผมไม่มีเลือดไม่มีวันตายเอาดิ มาดิมาเริ่มบีฟันดิ มาดิผมไม่มีตายหรอกผมไม่มีเลือด <laughs> เย้โอ้โหซอมบี้แบบโคตรเร็ว
อืม
ชนปุ๊บเหมือนมันกระโดดรถ ครับหก kill โอ้โห damage
อืม
หก kill ดาว ผมว่าหก kill เนี่ยแต่ damage มันเยอะไปไหม ยิงซอมบี้มันไปหน่อยได้ damage เยอะไปหน่อย
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดใหม่ซอมบี้นะครับ
ใช่แล้ว
ซอมบี้มาไม่มีวันหมดมาเรื่อยๆ
ครับแต่บอสซอมบี้เนี่ยมันจะถึงมันจะเกิดมาเนี่ยมันก็จะหายไปหาคนเรื่อยๆนะ
โอเคก็มาเล่นกันได้เนาะ
โอเค
โหมดใหม่ซอมบี้
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับโหมดใหม่นะโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ฟิวเตอร์ด้วยเจอกันใหม่หน้าสวัสดีครับ